สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้เราอยู่บ้านแล้วก็ทำสวนบอนสีกันนะฮะจะขออนุญาตนำบอนสีเก่าบอนสีโบราณทั้ง10ต้นเนี่ยมานำเสนอเป็น10ต้นบอนสีเก่า10ต้นบอนสีโบราณรุ่นลายคามบางตัวหายากบางตัวหาง่ายก็คะเขาปะปนกันไปนะครับตามสไตล์คนที่ชอบบอนเก่านะผมเองเนี่ยชอบบอนเก่าชอบบอนโบราณมากเลยนะครับพยายามสะสมอยู่เท่าที่หาได้นะฮะตอนนี้ก็หลายตัวแล้วละเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันแต่ละต้นแต่ละตัวนี่ชื่ออะไรลักษณะเป็นยังไงนะครับผมตามไปที่ในโรงเรือนได้เลยครับต้นที่1เนี่ยต้องยกให้บอนสีที่มีชื่อว่านางกิรินีเทวีนะฮะขออนุญาตโฟกัสมาที่ใบบอนนะฮะเสื้อสีแดงจะเด่นกว่าใบบอนเราไหม <laughs> วันนี้แจ๊ะเลยนะ ต้นที่1นะครับผมนางกิรินีเทวีครับผมเป็นนางสงกรานต์เป็นตับนางสงกรานต์ตับนางสงกรานต์มีทั้งหมด7นางตอนนี้ที่สวนผมมี2นางแล้วคือนางลากสดเทวีแล้วก็นางกิรินีเทวีนะฮะสีโอรสออกชมพูหน่อยมีเสน่ห์มากๆมีความเป็นผู้หญิงอ่อนหวานงดงามนะจิตใจดีมีเมตตาเนี่ยคือผู้หญิงไทยเลยผมว่านางกิรินีเทวีเนี่ย สื่อความหมายถึงคล้ายๆสบายผู้หญิงแล้วก็ให้ความรู้สึกถึงเนี่ยผู้หญิงไทยที่มีความอ่อนช้อยงดงามนะครับ นี่เลยนางกิรินีเทวีครับผมต้นที่1อันนี้สวยที่สุดเลยผมชอบมากพอได้มานี่ก็หลงนางเลยนะฮะหลงรักนางมาเลยดูทุกเช้าเย็นเลยนะฮะเมื่อไหร่จะออกลูกออกหน่อนะจะได้ขายไปบ้างจะได้หาเงินนะไม่ยอมออกหน่อสักทีนะครับนางกิรินีเทวีครับผมต้นที่2นะครับมีชื่อว่ามหาพลครับผมมหาพลดูความสวยของใบเห็นไหมสีออกแดงๆแล้วก็จุดขาวๆหน่อยนะชื่อมหาพล มหาพลก็อยู่ในตับ เวสสันดรชาดกพระเวสสันดรชาดกตับมหาชาตินะครับการที่7ในเทศมหาชาติกันที่6คือจุลพลจุลพลคือป่าเล็กๆส่วนมหาพลเนี่ยก็จะเป็นป่าใหญ่ๆอยู่ในกันที่กล่าวถึงชูชกเดินทางมาถึงป่าใหญ่ๆนั่นเองนะครับก็จะเอามาตั้งเป็นชื่อบอนนะเป็นบอนโบราณบอนเก่าแล้วก็หายากอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าสะสมนะตัวนี้นะฮะมหาพลครับสวยไหมให้ดูก่อนนะฮะดูก้านใบจะเป็นสีออก แดงๆส้มๆหน่อยนะครับส่วนใบเนี่ยก็จะเป็นสีออกหม่นๆเป็นป่าใหญ่เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะ มหาพลครับต้นที่2ต้นที่3ก็เป็นไก่ทองนะครับอยู่ในตับไก่ทองโอ้โหนี่ได้มาก็สวยมากเลยเป็นสีเขียวแล้วก็เริ่มกัดสีแล้วเห็นไหมกัดสีชมพูสีแดงเห็นไหมชื่อไก่ทองครับผมไก่ทองเป็นพระเอกในเรื่อง ไก่ทอง ไก่ทองนะฮะชาละวันไก่ทองอันนี้เป็นไก่ทองนะครับเรายังอยู่ในตับไก่ทองอยู่นะครับต้นที่4ก็คือนางตะเภาทองครับตะเภาทองอยู่ในตับไก่ทองนะครับตะเภาทองตะเภาทองก็จะเป็นเห็นไหมคล้ายสบายผู้หญิงละเป็นบอนใบยาวนะครับอันนี้ก็บอนหายากนะครับนางตะเภาแก้วตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ยสองตัวเนี่ยนะฮะสองนางเนี่ย นะฮะเป็นนางเอกในเรื่องของไก่ทองนะครับผมแล้วก็ดูใบเขาเห็นไหมฮะจะอ่อนช้อยงดงามคล้ายสบายผู้หญิงแล้วก็มีความเป็นสีชมพูอ่อนๆหน่อยผมว่า นางตะเภาทองนะครับค่อนข้างสวยนะในมองผมนะผมชอบมองอ่ะมันคล้ายๆผู้หญิงอ่ะคล้ายๆผู้หญิงสะบัดโค้งนะฮะ <laughs> ตะเภาทองตะเภาแก้วยังไม่มีนะครับตะเภาแก้วยังไม่มีอันนี้ได้มาจากสวนวิสรุตบอนสีนะครับจังหวัดนครสวรรค์ขอบคุณน้องมากเลยที่แบ่งให้เลี้ยงนะครับมีอยู่ต้นเดียวเลยทั้งสวน <laughs> นั่งดูทุกวันเรายังอยู่ในตับไก่ทองนะครับต้นที่5ก็คือเท้าลำไพนะฮะเท้าลำไพตับชาละวันไก่ทองนี่แหละเท้าลำไพก็จะเป็นจระเข้เป็นบอนป้ายอีกตัว ที่สวยมากๆแล้วก็น่าสะสมต้นที่6นะครับกระโดดมาตับรามเกียรติ์นะฮะตัวโกงของเรื่องนะฮะก็คือทศกัณฐ์ครับทศกัณฐ์นี่เพิ่งได้มาเลยเพิ่งแกะกล่องแล้วก็เลี้ยงกำลังมีน้องเป็นหลอดเป็นหน่อขึ้นมาใหม่ไหมฮะ เป็นหลอดขึ้นมาใหม่ทศกัณฐ์ครับชอบมากลายเขาเห็นไหมฮะสวยมากๆเลยเป็นใบแล้วก็มีจุดอาจจะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงแต้มอยู่นะฮะส่วนระหว่างหูก็จะเป็นสีแดง มองเพลินเลยแหละทศกัณฐ์นะฮะเพิ่งได้มาเหมือนกันนะในราคา900 บาทนะครับ จากสวน จิรภาบอนสีนะฮะขอบคุณที่แบ่งปันให้มาเลี้ยงนะครับต้นที่7นะครับตับรามเกียรติ์นะพระเอกของเรื่องนะครับพระลักษณ์พระรามผมมีทั้งสองตัวละครทั้งสองตัวนะครับอันนี้คือพระรามมีชื่อกำกับอยู่อันนี้คือพระรามครับผมพระรามก็จะเป็นบอนเก่าโบราณอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ถ้า คือยังหาง่ายอยู่แล้วก็เลี้ยงง่ายอยู่ในสองตัวนี้ทั้งพระลักษณ์พระรามนะเขาบอกว่าต่างกันที่หูข้างหลังเนี่ย หูจะห่างๆหน่อยนะครับที่หูข้างหลัง ลำดับที่8ครับผมลำดับที่8มีชื่อว่าสอพิญญาครับสอพิญญาสอพิญญาเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องผู้ชนะ10ทิศนะครับ ใบจะเป็นสีชมพูอ่อนๆหน่อยพอแก่มาก็จะเป็นสีชมพูแบบจางๆลงเป็นสีเข้มนิดนึงนะครับสอพิญญาครับสอพิญญา อยู่ในตับผู้ชนะ10ทิศนะครับมีหลายตัวมากเลยที่น่าสะสมไม่ว่าจะเป็นตะละแม่กุสุมาตะละแม่จันทา แล้วก็ จะเด็ดแล้วก็อันนี้เป็นสอพิญญานะครับก็ได้มาดีใจมาก <laughs> น้องเขาแบ่งให้นะฮะสอพิญญามีอยู่ต้นเดียวแตกใบเก่งมากแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะฮะเป็นบอนโบราณบอนเก่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมลำดับต่อมาครับสีปาดครับผมสีปาดสีปาดเนี่ยจะเป็นบอนที่ ผมว่าเลี้ยงยากนิดหน่อยนะ <laughs> มุมมองของผมคนอื่นบอกว่าเลี้ยงง่ายมากๆแต่บางทีเราเลี้ยงแล้วมันก็ ใบมันจะเขาเรียกว่าชอบทิ้งใบอ่ะมันก็เลยเหลือใบสวยๆแค่ไม่กี่ใบสีปาดเนี่ยแต่ผมก็เลี้ยงได้อยู่นะฮะก็ยังมีใบยังมีหลอดโผล่ขึ้นมาอยู่สีปาดครับเป็นบอนเก่าโบราณอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละครไม่ใช่ตัวละครเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับผมในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับสีปาดถัดมานะครับมีชื่อว่าพระ ถังซัมจั๋ง <laughs> อันนี้พระถังซัมจั๋งนะครับอยู่ในตับไซอิ๋วตับไซอิ๋วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมมีพระถังซัมจั๋งนะครับ มองไปก็คล้ายๆปลาบู่ทองแต่ปลาบู่ทองเนี่ยจะ จากสีชมพูอาจจะสีชมพูหน่อยแล้วก็อ่อนช้อยงดงามมีความถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีความอ่อนช้อยแต่ถ้าเป็นเทพเป็นอะไรเงี้ยก็จะชี้ขึ้นฟ้าหน่อยวิธีสังเกตนะครับอันนี้จะเป็นพระถังซัมจั๋งนะครับสังเกตว่าต้นใหม่ๆเนี่ยจะชี้หางปัดชี้ขึ้นฟ้าเลยนะฮะจะต่างกับปลาบู่ทองตรงนี้จริงๆครบแล้ว10ต้นนะฮะ10ต้นของบอนสีเก่าโบราณนะบอนสีหายากที่น่าสะสมที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะฮะแถม2ต้น <laughs> นะครับผมสำหรับคนที่ชอบสายธรรมะพุทธประวัตินะครับจะมี2ต้นนี้ที่น่าสะสมมากๆนะครับตัวนี้มีชื่อว่าพระโมคคัลลานะเป็นบอนกาบบอนที่มีแข้งนั่นแหละพระโมคคัลลานะจะค่อนข้างสวยตัวนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมคือชินบัญชรครับชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรนั่นเองนะฮะสองตัวนี้น่าสะสมมากนะฮะโอเคนะครับวันนี้นำบอนเก่าบอนโบราณที่สวนบอนสีวีชัยบล็อกมารีวิวนะฮะมาให้ทุกท่านได้เห็นหน้าค่าตากันก่อนว่าเป็นยังไงมีชื่ออะไรอยู่ในตับไหนอะไรยังไงนะพอท่านเห็นท่านจำได้เนี่ยเวลาเจอเนี่ยอ๋อจะได้รู้ว่ามีชื่อนี้มีตับนี้ตับนี้เยอะมากมายเป็นบอนเก่าบอนโบราณน่าสะสมผมก็ชอบบอนเก่าชอบมานั่งดูสบายตาสบายใจแล้วก็มีความสุขอยู่กับต้นไม้ที่เรารักที่เราชอบ ก็เพลินดีทำให้เราแบบว่าไม่เครียดเวลาเจอปัญหาเราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับต้องขอบคุณหลายๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับ VchaiBlog ตลอดนะฮะมาร่วมกันช่วยกันปลูกต้นบอนสีอนุรักษ์บอนสีเก่าโบราณกันไว้นะครับลาทุกท่านแล้วดูแลรักษาสุขภาพนะครับสวัสดีครับ